ทรงพระสิริโฉมงดงาม ชม10พระสไตล์ฉลองพระองค์ ฉลองพระบาทเข้ากันของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระสิริโฉมงดงาม ตราตรึงใจพระสงฆ์นิกรของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี รวมไปถึงรอยแย้มพระสรวลอันแสนอ่อนโยน โดยเฉพาะพระสไตล์การแต่งตัวของพระองค์ ซึ่งได้รับการชื่นชมทุกครั้งในการปรากฏตัวของพระองค์ เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆสำหรับความโดดเด่นของพระสไตล์การแต่งพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งได้รับการกล่าวขวัญเป็นอย่างมาก ต้องยกให้กับการเลือกฉลองพระองค์และฉลองพระบาทเข้ากันสีโทนเดียวกัน ฉลองพระองค์ผ้าไหมสีชมพูหวานละมุนจับคู่กับฉลองพระบาทสีเดียวกัน ซึ่งโดดเด่นด้วยสไตล์สายคราดโบด้านหน้า เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเทคโนธานีจังหวัดปทุมธานี ฉลองพระองค์สีน้ำเงิน แต่งแถบสีแดง จับคู่ฉลองพระบาทสีน้ำเงินล้วน เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นองค์ประธานงานเฉลิมฉลอง 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ฉลองพระองค์เปิดพระอังสาสีแดงเข้ม ตัดด้วยผ้าไหมลวดลายงดงาม จับคู่ฉลองพระบาทสีเดียวกัน เมื่อครั้งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูต รัฐคูเวตประจำประเทศไทยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ฉลองพระองค์ผ้าไหมสีฟ้าพาสเทล ตัดด้วยผ้าไหมลวดลายสุดวิจิตร ความเงางามของผ้าไหมเข้ากันดีได้ กับฉลองพระบาทสีน้ำเงินแบบวิ้งวับ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นองค์ประธานในการเปิดวันสตรี
ไทย ประจำปี 2562
ฉลองพระองค์ผ้าไหมสีน้ำเงินที่คลุมทับด้วยเสื้อครอบ ตัดเย็บจากผ้าทอลายขิด ผ่านเทคนิคการตัดต่อลายอย่างงดงามลงตัว จับคู่กับฉลองพระบาทสีน้ำเงินที่มีดีไซน์เก๋ด้วยสายคาดแบบไขว้ด้านหน้า เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเจิมเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ณ ท่าเรือจุกเสม็ด ฐานทัพเรือสัตหีบ ฉลองพระองค์กี่เพ้าสีแดงเข้มตกแต่งลวดลายดอกไม้จับคู่กับรองพระบาทสีเดียวกัน เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยเชื้อสายจีนณถนนเยาวราช ฉลองพระองค์สีชมพูแบบเปิดพระอังสาเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับฉลองพระองค์สีนูดอมชมพู เมื่อครั้งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ฉลองพระองค์ผ้าไหมสีชมพูตัดกับผ้าไหมสีน้ำเงินลวดลายวิจิตรจับคู่ฉลองพระบาทสีน้ำเงินล้วนเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล ฉลองพระองค์ผ้าไหมสีชมพูเสื้อแขนเสื้อแต่งระบายจับคู่กับฉลองพระบาท ผ้ากำมะหยี่สีชมพูเมื่อครั้งพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและคณะเข้าเฝ้าทูลรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พระองค์สีฟ้าดีไซน์หวานจับคู่ฉลองพระบาทสีขาวมีแบบสายรัดข้อเท้าเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ฉลองพระองค์ผ้าไหมแพรวาสีม่วงเข้มจับคู่กับฉลองพระบาทสีม่วงเข้มเมื่อครั้งเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพระราชทานพระบรมราชโอกาสให้ ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาสาขาต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมแพรวาและฉลองพระบาทได้เข้ากันในการเสด็จออกณที่นั่งอัมพรสถานณพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครทรงพระสิริโฉมงดงามอันเป็นที่สะกดสายตาของพสกนิกรชาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ขอบคุณค่ะ